อำนาจตามความในข้อ 19 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 และโดยอนุมัติของเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก จึงแต่งตั้งให้พระครูมงคลสุขวัฒน์ บุญเติม ฉายาสุมังคโล อายุ 59 พรรษา 38 วิทยาฐานะ นักธรรมชั้นเอก วัดม่วงสุมวิทยาลัย ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันมีตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะตำบลนาตาล และรักษาราชการแทนเจ้าคณะอำเภอเต่างอย ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอเต่างอย มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตอำนาจของตน ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 23 พ.ศ. 2541 ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้ง ณ วันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 เจ้าคณะภาค 8
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare,